วันนี้ปุยฝ้ายสั่งน้ำผลไม้จาก Smooth Bangkok มาดื่มค่ะ ขวดแรกนะคะ นั่นคือ fruit smoothie ค่ะ ประกอบไปด้วยองุ่นแดงและมะม่วงค่ะ องุ่นแดงของเขานำเข้าจากออสเตรเลียเลยค่ะ วัตถุดิบพรีเมียมมากๆค่ะ ขวดที่ 2 นะคะ ก็คือ Special Smoothie Mixed Berry หรือเบอร์รี่รวมนั่นเองนะคะ ช่วยบำรุงผิวและยังดีต่อสายตาอีกด้วยค่ะ ขวดที่ 3 นะคะ Boost Immunity นะคะ เป็นน้ำกระชายขาว ช่วยป้องกันโรค และยังดีต่อสุขภาพอีกด้วยค่ะ หอมกลิ่นองุ่นและมะม่วง รสชาติกลมกล่อม หอมกลิ่นเบอร์รี่ หวานน้อย รสชาติกลมกล่อม หอมกลิ่นกระชาย กินง่าย ไม่ขมค่ะ ทั้ง 3 ขวดนี้นะคะ ก็ทำมาจากวัตถุดิบพรีเมียมเกรด A ค่ะ อร่อยสดชื่น มีประโยชน์ดีต่อสุขภาพค่ะ